สวัสดีครับ หากพูดถึงจังหวัดสุรินทร์เราคงนึกถึงช้าง ผ้าไหม หรือไม่ก็ปราสาท ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำของจังหวัดสุรินทร์ แต่หากพูดถึงผลผลิตทางการเกษตร เราคงนึกถึงข้าว ซึ่งเป็นไปตามความขวัญของจังหวัดสุรินทร์ แต่ใครจะคิดว่าวันนี้จังหวัดสุรินทร์มีผลผลิตทางการเกษตรที่ไม่ใช่ข้าวอีกต่อไป ซึ่งผมทราบมาครับว่าจังหวัดสุรินทร์มีทุเรียน ในนามของทุเรียนเมืองช้าง ซึ่งได้ข่าวมาครับว่าเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์สามารถปลูกทุเรียนได้ เราไปพิสูจน์กันครับว่าทุเรียนจะสามารถปลูกที่จังหวัดสุรินทร์ได้จริง ๆ หรือไม่ และเกษตรกรเขามีวิธีดูแลสวนทุเรียนยังไง วันนี้ถึงมีทุเรียนเมืองช้างได้ครับ ไปกันเลยครับ
เริ่มแรกเนาะ ผมก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม พอหม่อนเลี้ยงไหม ผมว่าถ้า แถวศรีสะเกษก็ปลูกทุเรียนได้ ผมจะขึ้นไปดู
ด้วยความอยากจะลองปลูก ว่าไม้ผลที่มีราคาแพงๆอย่างทุเรียนเนี่ย มันพอสามารถจะปลูกได้ไหมในพื้นที่ของอำเภอศีขรภูมิ
ครับ
เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกยูคาก่อนค่ะ
ครับผม
ปลูกยูคามา10 กว่าปี
ครับ
ค่ะแต่ก็ 5-6 ปีถึงได้ขายครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
แฟนเขาซื้อ ทุเรียนมากินซื้อมากินแล้วก็เหลือจากเม็ดมาเอาลองไปปลูกดูข้างๆสระ มันก็ยังขึ้นมา
ยางมันราคาถูกทีนี้ก็เลยตัดต้นยางคิดว่าจะปลูกแนวใหม่ฮะ
จะขอซื้อต้นพันธุ์เขาจากศรีสะเกษมาปลูกลองดูว่ามันจะได้ไหมครับ
ครับ
พอขอซื้อต้นพันธุ์มา10 ต้นเนาะ ผมก็เอามาปลูกใส่ป่าหมอนของเราแหละหมอนเลี้ยงไหมครับ
ครับ
ไปซื้อหมอนทองมา9 ต้นค่ะมาจากระยอง
จากระยอง
ผมมีโอกาสไปกรุงเทพผ่านมา ที่กลางดงก็เลย แวะไปซื้อ ไม้ผลประเภทนี้ติดรถมาปลูกก็คือทุเรียน2ต้น สำหรับทุเรียนเนี่ย ในความคิดส่วนตัวผมนี่ผมคิดว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ปลูกยาก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ปลูกง่ายนะเป็นไม้ที่จริงๆแล้วนี่ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องเอาใจใส่อะไรมากมายนัก ที่เขาบอกว่ามันทำยากปลูกยากมันเป็นเชิงธุรกิจ
ไอ้หว่านปุ๋ยที่ผักที่อะไรก็ ให้มันขึ้นเองมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเราไม่ได้ว่าเตรียมว่าต้องครับ
อ๋อก็คือต้นทุเรียนน่ะได้ประโยชน์จากการที่เราปลูกผัก
ครับ
ในบริเวณรอบสระอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยการดูแลก็ใส่ในแปลงผัก
ครับครับ ครับ
แต่ต้นทุเรียนก็ได้ผลประโยชน์จากปุ๋ยตรงนั้นไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับตอนแรกนะครับ
อันดับแรกคืออยู่ที่ความใส่ใจ
ครับ
บางคนคิดว่าความใส่ใจก็คือรดน้ำใส่ปุ๋ยมันไม่ใช่เพราะว่าทุเรียนเขาเป็นพืชที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นการใส่ใจคือเริ่มตั้งแต่
ครับ อืมครับ
ยอดเลยปลายยอดเราต้องสังเกตปลายยอดก่อนนะคะจนไปถึงระบบราก
ครับ อืม อืม
ถ้าเราจะไม่ต้องว่าจะเลยครับ
ครับ
ปลูกเลยครับมันได้แน่นอนเพราะว่า
ให้เริ่มต้นได้เลยใช่ไหมครับ
ครับเริ่มต้นได้เลย
ถ้าใครอยากปลูกทุเรียนก็ ขอให้ศึกษาเยอะๆครับผม
ขอให้ศึกษาข้อมูลเยอะๆ
อย่าง
ก็อยากให้ชวนปลูกดูว่าที่จังหวัดสุรินทร์เราสามารถปลูกทุเรียนได้แล้วเหมือนผู้ว่าท่านบอก
ผมเชื่อนะครับว่าอีกไม่กี่ปี จังหวัดสุรินทร์จะสามารถเป็นตัวแทนในการส่งออกทุเรียน และสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ เราคงจะพูดได้เต็มปากครับว่า จังหวัดสุรินทร์ไม่ได้มีดีแค่ช้างอีกต่อไป ขอบคุณครับ